หายตัวไปเลยเนี่ย
เขาก็มาแบบนิ่งๆเนอะ
อืม
แสดงว่าเคยอาจจะเคยทำอะไรมา
น่าจะ
ไม่งั้นคือถ้าคนปกติก็ไม่น่าไม่น่าจะกล้าเออ
เขาจะมองแล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเขาจะมองมองมองโน่นมองนี่มองคนนะมีไหม เดินเข้าแล้ว
แล้วจะเดินออกมาทางนี้
ออกมาแล้ว
เนี่ยมาละมาละมาละเนี่ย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 
เจ้าคุณลุนช่อง มานั่งเราก็เราก็นั่งอย่างเงี้ยนะ
ใช่นั่ง
แต่มันเข้ามาด้านหลัง
ใช่
ก็ด้านหลังไง
ด้านหลัง
ในการหาทางแก้ไขปัญหา เพราะช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยนะฮะเป็นเวลาที่อยู่ในความดูแลของโรงเรียน และก็
พันเก้าห้าสิบ
อะไรเนี่ย มีชื่อไหม
ปลาปลาเก็บแหละ
บักกิจนะ มีป้ายป่ะ
ไม่บอกแค่ติดตามไม่รู้จะตามจากที่ไหนว่ากดโอนแล้วแต่เงินยังไม่ได้โอนมา
เล่าให้ฟังมันมาเกิดเหตุยังไง
เนี่ยเดินมาเดินมาเข้าช่องเนี้ย
ครับ
แล้วก็ถามว่ากีตาร์ราคาเท่าไหร่
อืม
อ่าแล้วก็บอกราคาไปแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่า ขอดูก่อนอ่าแล้วก็ลงมาให้ดูพอลงมาให้ดูสักพักก็ บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูใหม่
อ๋อ คือมาดูของก่อนรอบหนึ่งแล้ว
อ่า อ่ามาดูก่อนรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็มาดูใหม่แล้วก็หายไปสักพักอ่ะ
อืม
แล้วก็พอมารู้ตัวอีกทีก็คือประมาณหกโมงกว่าก็คือจะเก็บร้านละ ช่องกีตาร์มันโบไปตัวหนึ่งตัวที่เขาดูนั่นแหละ
อ๋อ อืม
อ่าก็เลยถามพี่เขาว่าเออกีตาร์ได้เอาลงมาไหมอ่าคนในร้านก็บอกไม่มีใครเอาลง
ก็เลยเช็คของว่ากีตาร์ไปไหน
อ่าก็เลยนึกออกว่าอ๋อไอคนนั้นมาดูกีตาร์แต่ว่าเราไม่ได้ขายไงแต่ว่าช่องมันหายไป
อืม
ก็เลยรู้ว่ากีตาร์หายแน่ๆ
อืม อืม
นั่นแหละก็เลย
เราเลยไปดูกล้องวงจรปิด
อ่าก็เลยมันย้อนดูก่อน
แล้วเป็นคนเดียวไหมกล้องวงจรปิดกับคนที่มาถามเรา
คนเดียวกัน
คนเดียวกันเลยเหรอ
คนเดียวกันเลย
เป็นคนไทยไหม
ทรงเหมือนออกเหมือนจากพม่านะทรงเหมือนคนพ
ต่างด้าวใช่ไหม
ไม่รู้แต่เขาพูดชัดอยู่นะแต่ว่าคือมองเหมือนเหมือนคล้ายๆคนพม่า
เออ อายุประมาณเท่าไหร่คนคนที่มาถาม
น่าจะยี่สิบ หน่อยๆอ่ะ
ยี่สิบต้นๆใช่ไหม
ใช่ครับน่าจะประมาณไม่เกินยี่สิบห้าหรอกดู
เขาดิ่งมามาดูกีตาร์เลยเหรอ
อ่าใช่ไอ้รอบสองที่เข้าเนี่ยคือเขาเดินวนมาจากฝั่งนู้น
อ๋อเดินแกล้งเดินดูดูเสื้อผ้ามา
อ่าวนวนมาอ่าดูสภาพมา
แล้วมาแล้วแวบเข้าตรงนี้
อ่าแล้วเข้าตรงนี้
แล้วตอนนั้นเราเราอยู่ไหนตอน
ผมนั่งอยู่
นั่งอยู่เนี่ยเหรอ
ตอน ดูจากกล้องนะตอนที่เขามาเนี่ยคือผมยังนั่งอยู่นะ
เออ
พอเขาเข้ามาสักพักแล้วผมเหมือนผมเดินออกไปข้างหน้า
อ๋อคือเราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาข้างหลัง
อ่า อ่าไม่รู้ไม่รู้ผมไม่เห็นเพราะนั่งหันหน้ามาฝั่งนี้ไง
คือเราดูดูดูหน้าร้านทางนี้แต่เขาเข้าเข้าด้านหลัง
ใช่ ใช่ใช่ เข้าด้านนู้นใช่แล้วก็ผมก็เดินออกไปนี่ก็ไม่เห็นตอนที่เขาเขาเข้ามาแล้ว
อ๋อ เออ
แล้วสักพักพอ นั่นแหละหันมาอีกทีก็คือ
ก็ตามคลิปที่เห็นเลย
อ่าตามนั้น
เออราคาเท่าไหร่ กีตาร์ฮะ
อ่าสองพัน
สองพันเก้าห้าสิบ
อ่าสองพันเก้าห้าสิบ
ตัวใหญ่อะ
อ๋อนี่คือตัวใหญ่แล้วราคาแล้ว
ใช่ใช่
อืม
สองพันเก้าห้าสิบ
นี่ได้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ก็พี่เขาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับ